ฉันมาด้วย ฉันควรได้ขึ้นหลังนายแต่ว่าจอร์จซิมมอนส์มาที่นี่ฉันต้อง
จอร์จซิมมอนส์จะขึ้นเวทีเหรอ ฉันมันเปิดให้จอร์จซิมมอนส์เนี่ยนะ เจ๋งไปเลยเพื่อน
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ น่องขาลายหมูตุ๋นนะครับ ส่วนผสมของมันก็มี น่องขาลายหมูนะครับ ก็มี รากผักชี อันนี้อบเชย อันนี้โบยกักครับ กัก พริกไทยขาว หอมใหญ่ กระเทียม หอมแดงนะครับ ส่วนผสมของเขา พอเราได้น่องขาลายหมูมาเราก็นำมาล้างนะครับ โดยการใส่เกลือลงไปก่อน ครับ ใส่เกลือแล้วเราก็ขยำ ให้ทั่วกัน แล้วก็ ใส่น้ำ ล้างให้สะอาดสะอาดเลยนะครับ 3-4 น้ำก็ได้ครับผม ตำพริกไทยขาวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในน้ำซุปเลยครับ เครื่องเทศของเราก็ใส่เลยครับพริกไทยขาว หอมแดง กระเทียมนี่สัก 5-6 กีบนะครับ หอมใหญ่ 1 หัว ก็ รากผักชี อบเชยกับโบยกักครับ ใส่เครื่องเทศไปในหม้อแล้วนะครับ เราก็มา เตรียมเครื่องปรุงของเราก็มีซีอิ๊วดำ1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย มันหอยนี่ใส่3 ช้อนโต๊ะครับ มีเกลือ 1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ นำมาใส่ในหม้อซุปเลยนะครับ พอเราใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่น้ำขาลายหมูมาใส่เลยครับน้ำเดือด ใส่ลงไปเลย เคี่ยวไปเรื่อยไฟอ่อนไปเรื่อยนะครับ ประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาตักหั่น เนื้อตุ๋นของขาลายหมูตุ๋นของเราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นดู ผ่านไปชั่วโมงครึ่ง พร้อมทานแล้วครับ น่าทานมากเลยครับ เสร็จแล้วครับ
ไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดหรอก
ครับเสร็จแล้วนะครับ
ถามว่า
สำหรับขาลายหมูตุ๋นของเราพร้อมที่จะรับประทานแล้วครับ
พวกคุณแค่
ทานกับน้ำจิ้ม
แค่นี้ก็ขำแล้ว
อร่อยอร่อย หรือทานกับข้าวสวยก็ได้เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ได้
เชื่อในพระเจ้าซึ่งยอด
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ
พูดว่า
ฝากกดไลค์
อย่าเชื่อมันจริงเหรองั้น
กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ฝันร้ายแน่
พวกเราขอบคุณมากครับ
ฉันไม่เชื่อเรื่องฝันร้าย
สวัสดีครับ อย่าลืมกันนะครับ ทานตอนหิวอร่อยแน่นอน